สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ขอยินดีต้อนรับสู่ Double Clutch เล่าไปเรื่อยแบบพอดแคสต์อีกเหมือนเดิมเช่นกันนะครับอ่ะทีนี้หลายๆคนน่าจะเห็นหน้าปกกันแล้วเนาะว่าเราจะไม่ได้พูดถึงเดสมอนด์เบนไม่ได้พูดถึงจามอแรนนะครับ แต่ว่าเราจะมาพูดถึง Triple J หรือว่า Jaren Jackson Jr. เนาะคือผมไปเจอทางด้านของ article หนึ่งของ The Ringer มานะครับ แล้วมันก็น่าสนใจมาก ๆ เขาได้เขียนเกี่ยวกับทางด้านของ Jaren Jackson Jr. ไว้เนี่ยแหละ แล้วผมก็พยายามหาข้อมูลเกี่ยวกับ Triple J มาหลายครั้งแล้วนะ เพื่อที่อยากจะรู้ว่าเออจริง ๆ แล้ว Triple J เนี่ยเขามีส่วนร่วมในเกมกับ Grizzly มากแค่ไหนในเชิงตัวเลข หรือว่าจากทางด้านของ Analyst ต่างๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังเนาะแล้วก็หัวคลิปเนี่ยเปิดไว้เลยว่าเฮ้ยหรือว่าคนนี้เนี่ยอาจจะเป็นคู่แข่งขันหรือว่าผู้ท้าชิง DPOY หรือว่า Defensive Player of the Year ในปีนี้หรือเปล่า ก็อาจจะมองว่าถ้าในทั้งฤดูกาลเนี่ยแล้วเขายังสามารถเล่นได้แบบนี้เรื่อยๆเนี่ยก็น่าสนใจนะครับว่าเขาน่าจะเป็นอีกคนคนหนึ่งที่ถูกพูดถึงเลยทีเดียวเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปฟังในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันได้เลยนะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เอาอย่างที่ผมบอกแหละว่าถ้าหลายๆ คนมองไปถึงกริซลี่เนี่ยอาจจะมองไปถึงจามอแรนก่อนเป็นอันดับแรกถูกไหมเพราะว่าเขาเป็น star ของทีมรวมถึงเป็นตัวหลักของทีมอยู่แล้ว แต่นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีทางด้านของ Triple J อยู่ครับ แล้วในช่วงที่ทางด้านของ Grizzly กำลังฟอร์มดีเนี่ยไม่ใช่แค่จาเนาะที่ดูแล้วโดดเด่นขึ้นมาเหลือเกินครับ แต่ว่าเป็นทางด้านของ Jaren Jackson Jr. ด้วยนั่นเองเนาะแล้วทีนี้ทางด้านของ The Ringer ครับเขาได้บอกไว้ว่าในช่วง quarter ที่2นะ quarter ที่ 2 ของลีก NBA ทุกคนนึกภาพออกปะ span ลีก NBA มันมี 82 เกมนะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับ quarter หนึ่งเนี่ยหรือ quarter ที่ 2 ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่เกมที่ประมาณ 20 21 จนถึงประมาณ 40 นิด ๆ ถูกไหมอันนี้คือค่าเฉลี่ยเนาะเพราะใน quarter ที่ 2 เนี่ยทีมทีมหนึ่งอาจจะเล่นมากกว่า อาจจะเล่นน้อยกว่านะครับ แต่ให้ยึดเป็นว่า quarter ที่ 2 เนี่ยน่าจะประมาณเกมที่ 21 ถึงเกมที่ 42 แล้วกันนะครับ ซึ่งในระยะ span เนี้ยเนี่ยครับทางด้านของ Jaren Jackson Jr. สามารถ shine หรือว่าส่องแสงของตัวเองมาได้ดีมากๆนะครับ ถ้าถามว่าเรื่องเกมบุกหรอ ส่วนหนึ่งครับ อันนั้นคือส่วนหนึ่ง แต่ถามถึงเรื่องเกมรับเนี่ย เราก็อาจจะต้องตอบได้เต็มปากเต็มคำเนาะว่า ใช่ครับ ทางด้านของ Triple J สามารถทำสิ่งนั้นให้กับ Grizzly และเพื่อนร่วมทีมได้อย่างดีเนาะถามว่าทำไมล่ะฮะ ในช่วง quarter ที่ 2 ของลีกเนี่ยนะครับ ทางด้านของ Myles Turner เป็นคนที่มีการบล็อกเยอะมากที่สุด แล้วอันดับที่ 2 ครับ คือ Triple J หรือว่า Jaren Jackson Jr. นั่นเองเนาะ แล้วทีนี้ในช่วง span เดิมเนี่ยครับ quarter ที่ 2 ของการแข่งขันนะฮะ ทางด้านของ Jaren Jackson Jr. ก็อยู่อันดับที่ 10 นะครับ จากทั้งลีกนะ ผู้เล่นจากทั้งลีกเขาอยู่อันดับที่ 10 ใน total steal หรือว่าการ steal ทั้งหมดอีกด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าอันนี้แหละมันทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมานะครับในสายตาของใครหลาย ๆ คน แล้วดูเหมือนว่าคนที่จะโดดเด่นในการปกป้องใต้แป้นหรือว่าเป็น Rim Protectors มากกว่าแกเนี่ย ก็จะเป็นอารมณ์แบบคริสตาพอซิงกิส ยานิส อันเทโตคุมโปนะครับไมล์เทอร์เนอร์หรือว่ามอบลี่กับอเลนอะไรพวกนี้ใช่ไหม แต่จริงๆเนี่ยแกก็สามารถไปอยู่ใน list นั้นได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีข้อครหาอยู่บ้างนะ อย่างเช่นการทำ 4.2 ฟาวล์ต่อ 36 นาทีนะ ซึ่งอันนั้นก็ถือว่าไม่ได้น้อย แล้วก็อาจจะไม่ได้เยอะเวอร์ แต่ก็ถือว่าเยอะอยู่ดีนะครับ ในช่วง span นี้นะครับ quarter ที่ 2 ของลีกแต่ถ้าถามว่ามันมีการพัฒนาไหม ก็ถือว่าพัฒนานะครับ เพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ย แกโดนไปถึง 5.2 ฟาวล์นะครับ ต่อ 36 นาทีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยมันลดฟาวล์มาถึง 1 ครั้งเลยนะฮะ 1 ครั้งเลยเนาะ ก็ถือว่าเป็นเรื่อง improvement ที่ดีมากๆฮะ แล้วสิ่งที่จาเรนแจ็กสันมีนะครับที่ติดตัวมาอยู่แล้วนั่นเองเนาะก็คือการสูง 6 ฟุต 11 นิ้วนะฮะ น้ำหนัก 242 ปอนด์เนี่ยมันทำให้แกเป็นผู้เล่นที่ตัวใหญ่ แต่ว่าการเล่นเกมรับของแกเนี่ยคือเล่นได้ตั้งแต่ช่วง 3 แต้มนะครับ ยันข้างในเลยทีเดียวฮะ พอแกเจอเกมสกรีนปุ๊บ แกก็สามารถสวิชไปปิดทางด้านการ์ดได้ แล้วแกเป็นคนที่กัดไม่ปล่อยฮะ จะพยายามตาม จะพยายามบล็อกตลอด ถูกไหม แล้วก็ตามเป็น step ต่อ step เลยครับ การวิ่งเอยการแบบว่าพอผู้เล่นโซน perimeter เล่นเกมบุกทางด้านของ Triple J ก็ยังสามารถตามไปได้ แล้วก็ตามไปได้ดีด้วยนะ อันนี้คือ gift มาก ๆ หรือว่าพรสวรรค์ของเขามาก ๆ รวมถึงนอกจากนั้นเนี่ยการบล็อกเอยการอะไรเอยนะฮะ แกสามารถทำได้ดีหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รวมถึงการที่แกมีการตัดสินใจที่รวดเร็ว ในบางครั้งเนี่ยอาจจะเร็วเกินไปสักนิดนึง จนทำให้เกิดฟาวล์นะครับ แต่ว่านั่นก็คือการเสี่ยงหนึ่งสำหรับการที่เขาเนี่ยจะเล่นเกมรับให้ได้ดี หรือว่าสามารถบล็อกคนอื่นให้ได้เนาะนะครับ การอ่านเกมหลาย ๆ อย่างของแกเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ในขั้นดีเลยทีเดียวแหละครับ และคนนี้ก็มาช่วยยกระดับเกมรับของ Grizzly ให้ขึ้นไปอีกขั้นเช่นกันนะฮะ แล้วด้วยคุณสมบัติที่ผมบอกไปในเบื้องต้นเนี่ยครับ ทางด้านของ Triple J นั้นยังบวกไปอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการรับรู้ฮะว่าเฮ้ยบอลจะถูกส่งไปตรงไหน หรือว่ามีคน cut เมื่อไหร่อะไรยังไง นั่นแหละฮะ การอ่านเกมของแกแล้วก็การ awareness นั่นเองเนาะทำให้เมื่อแกเล่นกับเซนเตอร์คนอื่นๆเนี่ยผลลัพธ์ก็มักจะออกมาดีเสมอครับ นั่นก็คือดูอันนี้เลยฮะทางด้านของ Triple J ครับ บวกกับ Steven Adams นะ ก็คือ 2 คนนี้เล่นวงใน เล่นร่วมกันไป 323 นาที Defensive Rating เนี่ยอยู่ที่ 100.1 เท่านั้นนะครับ ถือว่าโอเคมากเลยนะ แล้ว Net Rating อยู่ที่ 12.2 ชาเวียทิลแมนครับ บวกกับ Triple J ในไลน์ที่ 2 เนาะ เล่นด้วยกันประมาณ 76 นาทีนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น small sample สักหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าออกมาดีนะครับ Defensive Rating อยู่ที่ 95.6 แล้ว Net Rating อยู่ที่ 7.4 ครับ หรือว่าจะเป็น Triple J ครับ บวกกับคนอื่นเนาะนะครับ ที่บอกว่าบวกกับคนอื่นเนี่ยนะครับ ก็คือหมายถึงว่า Triple J เนี่ยแกไปเล่นเป็นตำแหน่ง 5 นั่นเอง แล้วคนอื่นเนี่ยก็อยู่ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 ไปนะครับ หรือว่าง่ายคือ Triple J เป็นเซนเตอร์เนี่ยครับ ก็เล่นไป 271 นาทีนะฮะ Defensive Rating อยู่ที่ 101.5 แล้ว Net Rating อยู่ที่ 10.9 นั่นเอง ซึ่งก็ถือว่าในการที่แกเล่นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเล่นกับอดัมเล่นกับทิลแมนมันทำได้ดีมากๆ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ในการที่ทางด้านของจะ Triple J Junior เนี่ย ได้เล่นคู่กับ Brandon Clarke ในวงในเนาะโอ้โห ซึ่งเรื่องนี้เป็นอะไรที่ผมชอบนะ ถามว่าทำไมชอบครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปคือ Triple J เนี่ยสูง6ฟุต11 ใช่ไหมส่วนทางด้านของ Brandon Clarke ครับ สูง6ฟุต8เนาะทั้งสองคนนี้สามารถสวิชได้ไปไหนตอนไหนก็ได้ครับ นี่คือสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าการเล่น defensive scheme แบบสวิชนะฮะเอ้ยพอคุณ mismatch คุณก็สามารถไปป้องกันคนนี้ได้ พอคุณ mismatch คุณก็สามารถไปป้องกันคนนี้ได้ นี่คือเรื่องที่ดีมากๆครับสำหรับ roster ของ Memphis Grizzlies เนาะแล้วก็ถึงคนนี้จะไปสวิชด้านนอก ก็ยังมีทางด้านของ Triple J หรือว่า Brandon Clarke สักคนหนึ่งที่คอย protect the rim อยู่นั่นเองนะฮะ เรื่องนี้คือแจ่มมากๆนะ และถึงแม้ว่า 2 คนนี้นะครับในช่วง quarter ที่ 2 เนาะของลีกนะครับไม่ใช่ quarter ที่ 2 ในเกมนะ quarter ที่ 2 ของลีกหรือก็คือ span ประมาณ 20 กว่าเกมเนี่ยจะเล่นร่วมกัน 158 นาทีเท่านั้นนะครับแต่สามารถทำแต้มเยอะกว่าคู่แข่งได้ถึง 64 แต้มนั่นเองเนาะซึ่งเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่พิสูจน์ได้แล้วแหละว่าทั้ง roster ของ Grizzly เองเนี่ยที่มีความ versatility นะครับหรือว่ามีความ deep ของตัวเองทางด้านของ Triple J ครับก็ยังเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวสำคัญมากๆสำหรับ Memphis Grizzlies ในเรื่องเกมรับด้วยเช่นกัน แล้วด้วยเหตุนี้เนี่ยครับผมว่าทางด้านของบอร์ดบริหารของ Grizzly ก็คงจะไม่เศร้านะครับในการที่ให้เงินทางด้านของ Triple J ไป 105 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในช่วง off season ที่ผ่านมานอกจากการทำ contract extension นะครับแล้วทีนี้เนี่ยในวัยเพียง 22 ปีเท่านั้นครับ ทางด้านของ Jaren Jackson Jr. เนี่ยก็สามารถทำได้ขนาดนี้เนาะแล้วก็มีแววที่จะ improve หรือว่าพัฒนาขึ้นไปเรื่อย แล้วผมคิดว่าถ้าเขาเล่นด้วยฟอร์มแบบนี้ในเกมรับเนาะก็น่าจะสามารถเข้าไปถึง Defensive Player of the Year Caliber ได้เหมือนกัน หรือว่าถูกพูดถึงว่า เฮ้ย เป็น Top 5 หรือเปล่า หรือเอาง่ายๆเลย อาจจะสามารถติด All NBA Defense Team ก็ได้นะครับ นี่คือเรื่องที่น่าสนใจครับ แล้วผมก็หวังว่าหลายๆ คนถ้าดู Grizzly เนาะอยากให้ดูไอ้เจ้าหนุ่มคนนี้ด้วย ดูทั้งจา ดูทั้งเดสมอนเบนแล้ว Triple J เนี่ยครับ คือคนอีกคนหนึ่งเลยที่น่าสนใจ ที่ผมว่าเขาไม่ได้มาช่วยยิง 3 หรือว่าไม่ใช่ช่วยมา Space the Floor ให้จาบุกง่ายเท่านั้น แต่เรื่องเกมรับเนี่ยครับที่เขาน่าจะไว้ใจได้มากๆสำหรับวันนี้ก็คงจบแค่นี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์ให้เราด้วย สวัสดีฮะ